Amazing Tarot Amazing Tarot
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟนะคะ เข้าสู่พลังงานแรนดอม วันนี้เราจะมากันในหัวข้อว่า คุณเคยได้ยินแฟนคุณบอกคิดถึงไหมต้องได้ยินแหละ เออเชื่อ แล้วคุณมักจะพูดว่าคิดถึงจริงหรอ ตัวเองรักเขาเปล่า รักเขาแน่หรอ รักเขาจริงไหมโอ้บอกรักก็ไม่พอใจนะ ต้องถามย้ำนะคะ แต่วันนี้เราจะมาถามย้ำคำพูดนี้กับโชคชะตาค่ะ เผื่อว่าถามแฟนบ่อยๆแล้วแฟนรำคาญเนาะ เออ บอกรักไม่เชื่อนะ เออ มาวันนี้จัดการให้ค่ะนะคะ เขาบอกคิดถึง เขาพูดจริงใช่ไหม รู้สึกจริงๆด้วยใช่ไหม วันนี้เรามาตอบให้ค่ะ คนที่เจอคลิปนี้ แรนดอมนี้เป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ธาตุไฟค่ะราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ยินดีต้อนรับสู่คลิปของคุณนะคะ ลัคนา ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู กับหัวข้อคิดถึง คิดถึงเนาะ เขาพูดคิดถึงจริงใช่ไหม ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ผู้ทำนายจะเป็นตัวแทนหยิบให้กับลูกดวงทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามช่องกันมานะ ขออนุญาต เปิดคำว่า เออ เปิดตัวเขา เปิดตัวคุณนิดนึงนะคะ เออ ขอดูพลังงานสื่อกลางนิดนึงนะ และเดี๋ยวเรามาดูว่าคำว่าคิดถึงนั้นมีพลังงานชัดเจนแค่ไหนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ กับเรื่องราวพลังงานความรักของคุณนะคะ เน้นย้ำหัวข้อเขาบอกคิดถึงเขาพูดจริงใช่ไหมสั้นๆง่ายๆ โชคชะตาจะตอบคุณค่ะ เป็นตัวแทนหยิบให้เขาดูตำแหน่งนี้นะคะ คุณเป็นคนขี้กังวลนะคะ กังวลใจเพราะคุณรักเขามากนะคะ และคุณก็รู้สึกอยากให้ความรักของคุณเนี่ยมันมันมันเหมือนเขาต้องไม่เบื่อเรานะ เบื่อเราหรือเปล่า เขารักเราตลอดใช่ไหม เอ้าทำไมเขาตอบไลน์ช้า คืออะไรนิดอะไรหน่อยสะกิดต่อมใจไม่ได้เลย มันรู้สึกแบบ อุ๊ย เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า โอ้โห แต่พอเขาคุยปุ๊บหาย พอเขาตอบกลับ เอ้า หาย แต่เมื่อ แต่เมื่อห้านาทีที่แล้ว เมื่อสิบนาทีที่แล้ว เมื่อยี่สิบนาทีที่แล้ว ตายแล้วเป็นคนละคนบอกแล้วว่าคุณค่อนข้างกังวลใจนะคะ ในตำแหน่งดาบหนึ่งนะคะ พลังงานตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย คนที่วกวนสับสน คนที่กังวลกระวายใจ คนที่รู้สึกว่าเขารักจริงหรือไม่ ตัวเขาว่าชัดเจนค่ะ คือคุณ ดาบหนึ่งค่ะ คือคุณ คุณกังวลใจอะ เออ คุณรักเขามากไง คุณคิดถึงเขามากนะ ในสมมุติว่าในช่วงเวลาทำงานเขาอาจจะโฟกัสที่งานมากๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณ อ่ะ สิบนาทีเดี๋ยวต้องโผล่คิดถึงเขาหน่อยละ อ่ะ ชั่วโมงนึงคิดถึงเขาไปละ ยี่สิบนาทีนะคะ เออ เนี่ยมันเป็นอารมณ์และความรู้สึกประมาณนี้ ถ้าถามว่าตัวของคุณนั้นน่ะนะคะ กังวลกระวายใจไหมเป็นที่คุณไม่ใช่เป็นที่เขาอ้าวแล้วเขาพูดจริงไหมคุณก็รู้อยู่กับ กับอกกับใจว่าเขาก็พูดจริงนั่นแหละแต่เรามาติดขี้อ้อนติดติดขี้กังวลติดน้อยใจเอออะไรแบบนี้นะคะบางทีแฟนลืมลืมคิสนะคะลืมคิสก่อนออกจากบ้านนะลืมจุมพิตก่อนออกจากบ้านเอางอนนะลืมอะไรที่รักลืมอะไรแหมแล้วไม่ต้องพูดถึงรักทางไกลจะน้อยอกน้อยใจเก่งขนาดไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องเรื่องราวของคุณนะคะที่เกิดขึ้นนะคะบอกไว้ก่อนนะคะการทำนายทายทักนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะใช้วิจารณญาณเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดอาจจะตรงกับคุณจนมหัศจรรย์ก็ตามนะคะ Amazing มากๆหรืออาจจะไม่ได้ตรงแต่คุณชอบเข้ามาฟังยินดีต้อนรับนะคะฟังไว้พอเป็นแนวทางนะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะคะอยากดูดวงส่วนตัวทักถาม ไอ ดี ไลน์ ของผู้ทำนายอยู่ที่หน้าปก YouTube นะคะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ใครอยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะไม่ว่าจะเป็น Oracle ไม่ว่าจะเป็น Tarot ไม่ว่าจะเป็น Pendulum นะคะตัวเลขนะคะหรือการตั้งชื่อหรืออะไรก็ตามสนใจศาสตร์ไหนลองสอบถามเข้ามาก่อนนะคะผู้ทำนายยินดีต้อนรับค่ะก่อนอื่นค่ะ เราไปว่ากันนะคะกับเรื่องราวพลังงานของคุณกันดีกว่ากับความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะดินสอมาละ สอง บี ต้องมานะอืม ถ้าถามว่า ราศีอะไรอ่ะต้องบอกราศีก่อนนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าแรนดอมนี้เป็นของเราชัดเจนแค่ไหนอ่า ราศีอะไรหนอที่บอกคิดถึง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 สิคิดถึงครับคิดคิดถึงค่ะคิดถึงนะ ราศีนี้เขาพูดออกมาด้วยความตั้งใจจริงหรือไม่ เรามาฟังกันค่ะราศีนี้กำลังจะบอกคุณว่าคำว่าคิดถึงนั้นมันจริงจังนะได้แก่คนราศี ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูค่ะ แล้วก็มีพลังงานของราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎหกราศีนี้ใช่คนรักคุณไหมคะคนที่บอกคิดถึงคุณหรือเปล่าสบายใจได้นะพลังงานนี้ไปในทิศทางที่บวกค่ะ ไปต่อค่ะถ้าใครไม่ตรงราศีไปตรงนักษัตรนะคะนักษัตรของเขาค่ะเป็นคนที่เกิดในพลังงานของคนราศีนักษัตรปีชวดนะจ๊ะนักษัตรปีกุลปีมะเสงปีวอกปีเถาะค่ะเอาละตรงอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ความมหัศจรรย์นะคือตรงทั้งสองอย่างในคนคนเดียวกันมันชัดเจนนะคำว่าคิดถึงเป็นอะไรอีกได้ไหมมีราศีแล้วมีนักษัตรเอาอะไรอีกเอาตัวเลขเลยค่ะ ถ้ามาช่องแม่หมอต้องมีตัวเลข ตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขา เกี่ยวพันกับคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นจำนวนวันเดือนปีที่เราคบหากันก็ได้ ตัวเลขดังต่อไปนี้ พอพูดแล้วคุณจะนึกถึงเขานะคะ มีพลังงานของเลขแปดค่ะ มีพลังงานของเลขสอง แล้วก็มีพลังงานของเลขห้าค่ะ แปดสองห้า เป็นอะไรได้บ้างนะคะ วันเดือนปีเกิดเขานะ ลองดูซิใช่แฟนคุณไหมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่สอง เกิดวันที่ห้า เกิดวันที่แปด เกิดวันที่ยี่สิบสอง เกิดวันที่สิบห้า อ่ะ สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ค่ะอืม มีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันจันทร์ วันพฤหัส วันพุธกลางวัน พุธกลางคืน มีความเกี่ยวพันกับเดือนกุมภานะคะ เดือนพฤษภา แล้วก็เดือนสิงหา เดือนธันวาค่ะ นี่คือพลังงานเดือน แปดสองห้า เป็นอะไรได้บ้าง เลขที่บ้านที่เราอยู่ด้วยกันหรือเปล่า เลขที่บ้านเขาหรือเปล่านะคะ เลขที่ห้องคอนโดเขา หรือสถานที่ที่เราอยู่ด้วยกัน แปดสองห้า ทะเบียนรถนะคะ เบอร์มือถือของเขา สี่ ตัวหลัง หรือว่า สาม ตัวหลังบัตรประชาชน เป็นอะไรได้บ้าง หรือว่าเขามารักเราตอนเดือนกุมภาเอ่ย แปดสองห้า ดูค่ะ เมื่อนึกถึง แปดสองห้า นึกอะไร ตรงตัวใดตัวหนึ่ง ตรงสองตัว หรือตรงทั้งสามหลักเลยก็ได้นะคะ เมื่อเราได้ราศีได้นักษัตรได้ฐานตัวเลขแล้วลองดูซิว่าตรงกี่จุดบ้างไหนลองคอมเมนต์มาดูสิคะ เดี๋ยวแม่หมอไปอ่านนะ เมื่อตรงแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณเป็นคนที่กังวลใจซะเหลือเกินนะคะ ราศีเราเฉลยไปแล้ว นักษัตรก็เฉลยไปแล้ว ตัวเลขที่มีความสำคัญต่อคลิปนี้ก็เฉลยแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ต้องบอกแบบนี้ความรักของคุณเป็นความรักบางคู่อ่ะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อาจจะมาจากเกณฑ์ที่ทำงานร่วมกันหรือ หรือมี มีความเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือมีความเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน มีความเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อน หรือมีความคุ้นหน้าคุ้นตาในโลกออนไลน์กันมาก่อน แล้วจับพลัดจับผลูนะ ให้เราทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันเป็นเพื่อนเรียนเพื่อนนักศึกษา คือมันจะมีมันไม่ใช่โนเนมหรือว่า บอแบเลยนะ ไม่มีที่มาที่ไป มัน มันมีที่มาที่ไป อาจจะเคยเจอกันผิวเผิน หรือเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเรา เป็นเพื่อนของพี่ชายเราอะไรแบบนี้ เคยเจอกันผิวเผิน แต่ไม่เคยทัก ไม่เคยคุย แต่วันนี้โลกมันกลมนะคะ โลกมันกลมเบี่ยงให้คุณทั้งคู่อาจจะมีเกณฑ์ได้มาเจอกัน ด้วยความบังเอิญ บางคนนี่ไม่รู้จักกันเลย เฮ้ย หนูไม่เข้าเกณฑ์ ไม่เคยเรียนกันเลย แต่พอคุยไปคุยมาอ้าว เป็นคนจังหวัดเดียวกัน อ่า เป็นคนอำเภอเดียวกัน เอาหมู่บ้านนี้เหรอ เออ นั่นแหละนะคะ มันมีความเกี่ยวพัน อ่ะ พอเช็คไป อ้าว เป็นญาติ อ่ะ ไม่ใช่เป็นเพื่อนของ ญาติเรา คือมันจะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันโดยมหัศจรรย์ใจนะคะทีนี้พอเกิดความสัมพันธ์ในเกณฑ์นี้ก็จะมีเกณฑ์คบหากันนะ มีเกณฑ์เรียนรู้กันนะ ด้วยคุณเนี่ยอาจจะผ่านจุดที่เรียกว่าเคยรักใครมากๆแล้วก็ผิดหวังนะคะ แล้วพอช่วงเวลาเนี้ยพอคนรักไกลหน่อย คนรักห่างหน่อย <laughs> หรือว่าคนรักไปทำงานตอนเช้านะ เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องเจอกันนะ หรืออยู่คนละทิศละทางเป็นรักทางไกลก็ตาม แต่พอคนรักห่างไปอ่ะเราก็คิดถึงแล้วทำอะไรอยู่อ่ะตัวเองกินอะไร คือมันรู้สึกว่าเขาตอบสักนิดสักหน่อยเราก็มีความสุขนะ แสดงว่าเขาไม่ลืมเรา นี่คือพลังงานของคุณนะที่ส่งออกมานะ นี่คุณนี่คือพลังงานของคุณก่อนนะ ทีนี้ถ้าถามว่าพลังงานของเขาที่มีต่อคุณล่ะ พิศวาสสิคะ ถึงแม้คุณจะเริ่มต้นจากความธรรมดาซึ่งกันและกันเนาะ แบบไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอปุ๊บรักปั๊บหรือสนใจปั๊บนะ มีความธรรมดา แต่ตัวเขามีความพิเศษกับคุณมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ และถ้าถามว่าตัวของคุณณเวลานั้นบางทีเขาเจอคุณหรือแอบปลื้มคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่คุณไม่ได้โสดก็ได้ แต่คุณมีความโดดเด่น มีความสำเร็จบางอย่างที่ที่น่าทึ่ง มีความสามารถบางอย่างที่เขาชอบ หรือมีลักษณะพิเศษที่มีความเป็นตัวของตัวเองอะไรก็ตามนะคะ มันมันไปสะดุดตาเขาเกิดขึ้นนะ ต้องยอมรับค่ะ บางช่วงเวลามันซ้อนทับเนาะ นั่นหมายความว่า ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาคบกันเนี่ย คุณอาจจะโสด เขาอาจกำลังจะเลิก หรือคุณอาจกำลังจะเลิก แล้วเขาโสด มันแล้วแต่สลับสลับคำพยากรณ์ได้ แต่มันเหมือนกับว่ามีคนคนนึงอะโสด อีกคนคนนึงกำลังดูใจหรือกำลังคุยหรือกำลังเลิกอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วพอมันเกิดขึ้น มันก็กลายมาเป็นพอความถูกอกถูกใจมันมันเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยมีความสนใจกันนะคะ คุณก็มีความรู้สึกสนใจเขาแต่ไม่แสดงออก เขาก็มีความรู้สึกสนใจคุณ แต่เขารู้สึกว่าเออโชคชะตานำพาให้เขามาเจอคนนี้ก็ควรต้องเข้าหา ควรต้องได้ครอบครอง อ่า และภาพรวมคือ เขาเรียกใจตรงกัน แต่จะแสดงออกหรือไม่แสดงออกเท่านั้นเอง พลังงานความรักของคุณในเกณฑ์ของคุณเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกชอบเขาแหละ อยากคบกับเขา ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณ เขารู้สึกว่าเออ ถ้าไปเที่ยวกับคนคนนี้ก็คงสบายใจ ไปเที่ยวกับผู้หญิงคนนี้น่าจะสบายสบาย ไปเที่ยวกับผู้ชายคนนี้น่าจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน เนี่ยค่ะ มันมีความพึงพอใจกันเกิดขึ้น แต่มันอยู่ตำแหน่งนี้เลย ตำแหน่ง สี่ห้า นะ นั่นหมายความว่าคู่นี้อาจจะมีพื้นฐานพื้นเพมา อย่างที่เล่าสู่กันฟังเมื่อสักครู่นี้ และมาพอถึงเวลามีความรู้สึกใกล้เคียงกันหรือตรงกัน มันก็ตรงกันโดยบังเอิญ และผลลัพธ์ก็อยากครอบครองกัน ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์เหมือนกัน มันยิ่งง่ายขึ้นเวลาที่เราจะรักใคร หรือว่าจะเข้าหาจะจีบ มันก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาชัดเจนกับความรู้สึกของเขากันดีกว่าเนาะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคำว่าคิดถึงของเขานั้นตรงใจใช่ไหม เจตนาแบบนั้น ความรู้สึกแบบนั้น และทุกอย่างก็คิดแบบนั้น คำว่าคิดถึง แน่นอนค่ะ นั่งยันนอนยันค่ะ King of Cup ราชาแห่งความรัก เขาคิดถึงคุณแน่นอนนะ นั่งยันนอนยันนะคะ ทุกเวลาค่ะ เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็ดูโรแมนติก บางทีเขาก็ดูไม่โรแมนติก ความโรแมนติกของเขาไม่สม่ำเสมอหรอกค่ะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะคะ และถามว่าเวลาที่เขาพูดคำว่าคิดถึงต่อให้เขาจะเต็มใจพูดหรือเขินอายพูดหรือไม่อยากจะพูด นั่นหมายถึงเขาคิดถึงคุณจริงๆนะ คนคนนี้ถ้าพูดคำว่าคิดถึงโดยที่ไม่คิดถึงเนี่ย คุณจะดูหน้าเขาออกค่ะ ไปต่อค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ คำว่าคิดถึง คิดถึงทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ แต่เขาสบายใจ ถ้าเป็นความรักทางไกล อยู่คนละที่กันนะคะ เขารู้ เขา เขารู้อยู่แล้วอะ คุณอาจจะต้องบอกเขาว่าจะไปไหนทำอะไรกับใคร ซึ่งเขาวางใจในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ ดังนั้นเขารู้สึกว่าเวลาคุณทำอะไรมักอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย อยู่ใกล้กันหรืออยู่ห่างกัน หรือว่าไปเช้ากับเย็น เขาก็รู้สึกสบายใจแล้วไว้ใจ ถ้าคุณจะทำอะไรนะ ดังนั้นความว่าคิดถึงของเขาเนี่ย มันไม่มีคำว่าจะต้องห่วงห่วงเป็นกังวล เอ้ย ไปไหนไม่ได้นะ รอผมนะ รอฉันนะเธอ เราต้องไปด้วยกัน ไม่ คุณจะไปกับเพื่อน คุณจะไปกับใคร เขามองว่าคุณน่ะ รู้อยู่แล้วว่ามีกันและกันนะ จะไม่มีทางนอกลู่นอกทาง เขาจึงคิดถึงได้แต่ไม่ได้ห่วง ไม่ได้กักบริเวณนะ ไปต่อค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ผูกพันคำว่าคิดถึงไหม โอ้โห คิดถึงผูกพัน บางทีถ้าเป็นครอบครัวกันอยู่ ก็มีความผูกพันที่มีครอบครัว มีตัวน้อยนะคะ มีความผูกพัน ถ้าเป็นคู่รักก็มีความผูกพัน มันไม่สามารถที่จะบอกว่าไม่รักก็ไม่ได้ หรือจะพูดโกหกว่าคิดถึงก็ไม่ได้ เพราะการแสดงออกของเขามันชัดเจนว่าเขาก็รักแล้วก็คิดถึง และก็รู้ว่าคุณเป็นคนยังไง จึงไม่ได้มีการหวงขนาดที่จะแบบกักบริเวณเนาะ คำว่าคิดถึงของเขาใบที่สี่ค่ะไพ่เดทคืออะไร ไพ่เดทคือคำว่าคิดถึงของเขาเนี่ย เวลาที่เขาพูดน่ะ บางครั้งบางคนที่คุณมีแฟนอยู่อะ ถ้าไม่พูดคุณก็โกรธ ไม่พอใจหน้าหงิกบ้างแหละ หรือบางคนคุณแกล้งอาจจะแกล้งงอน แกล้งโกรธ แกล้งหน้าหงิก แต่มันก็รู้สึกได้ว่าคุณอยากฟังมากกว่า ซึ่งเขาก็รู้ คุณเขาคุณดูไม่ยากเลยนะคะบางทีพอบอกคิดถึงคุณก็ถามกลับไปคิดถึงจริงนะ ไม่ใช่แค่พูดส่งๆ พูดง่ายๆ พูดลอยๆ พูดให้ผ่านๆ คุณมักจะเป็นอารมณ์นี้ อ่า เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะ นะคะ เขารู้ไต่แล้วว่าถ้าไม่พูดคุณก็โกรธนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องพูดนะ ใบสุดท้าย เห็นไหม ถ้าคุณ ถ้าเขาไม่พูดคุณก็โกรธ เดี๋ยวก็โต้เถียงกันเป็นประเด็น เอ้ย เปลี่ยนไปหรือเปล่าวันนี้ทำไม คือคนเรามันคิดได้หลายความรู้สึก ดังนั้นพลังงานนี้เขารู้ตัวค่ะ ถ้าเขาพูดอะดีที่สุด ถ้าไม่พูดไม่ดีนะคะ คุณดูง่ายๆ คุณออกดูออกง่ายหน้าคุณออกสีหน้าคุณออก สะบัดบ๊อบตูดเชิดเลยงอนเลยค้างค้างเกยโต๊ะเลยนะคะทำเป็นงอนหันรีหันขวางแต่เปล่าหรอกนะคะอยากให้แฟนพูดเท่านั้นแหละนะคะเขารู้ค่ะเขาก็ยังนั่งยันยืนยันว่า สิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณไม่ว่าจะเป็นคำว่าคิดถึงเนี่ย มันล้วนมาจากสิ่งที่เขาเป็นจริงๆรักและก็คิดถึงผูกพันกับคุณแต่ถ้าไม่ทำตามที่คุณพูดแล้วคุณขี้งอนแสนงอนหรือหงุดหงิดนะคะไปต่อค่ะ นะคะเขาอะไรนะเขาคิดจะทำอะไรกับคุณในอนาคตเปลี่ยนกองไพ่หน่อยนะ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณในอนาคตบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เขาจะคิดจะทำอะไรกับคุณเขาคิดจะเรื่องของการเก็บหอมรอมริบนะคะการสร้างเนื้อสร้างตัวการเก็บเงินการให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะการหารายได้นะคะเขามองว่าความมั่นคงของชีวิตมันเริ่มต้นจากคำว่าความพร้อมนะจะแต่งงานกับคุณต้องมีความพร้อมแต่งงานกับคุณแล้วอยากซื้อบ้านก็ต้องมีความพร้อมด้านทรัพย์การเงินหรือพอมีบ้านมีอะไรแล้วอยากมีลูกก็ต้องมีความพร้อมด้านการเงินนะคะดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำมาในอนาคตกับคุณอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินที่เขาจะสร้างกับสองมีการเซอร์ไพรส์คุณด้วยสิ่งของอะไรที่มันฮารุฮาราหรือมีมีมูลค่านะคะ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณในอนาคตใบที่สอง The Moon ค่ะเขาจะทำอะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเขาจะไม่อยากบอกกับคุณไอ้ยาเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าบอกกับคุณแล้วบางที คุณอาจจะไม่เห็นดีด้วยนะคะเพราะเพราะฉะนั้นบางคู่อ่ะต้องระมัดระวังตรงนี้ลองลองปรับความเข้ารู้สึกกันบางคนนะก็เห็นผมมองว่ามันเป็นทางออกที่ดีนะอ่าเคยได้ยินไหมเป็นแฟนกันอะ สามีบางทีหรือว่าผู้ตัวผู้ชายไม่รู้ว่าแฟนเล่นแชร์ อ่าหรือผู้ชายเอาเงินไปลงทุนหวังจะเทรดอย่างนู้นอย่างนี้แต่ผู้หญิงก็ไม่รู้คือเขามักจะมี ตัว คือคู่นี้มักจะมีความลับเรื่องของการเก็บเงินหรือว่าการมองเห็นลู่ทางอะไรใหม่ๆแนะนำว่าคู่นี้ต้องคุยกันนะคะทีนี้แต่ว่าเรามาอยู่ในโจทย์ที่ว่า เขาคิดจะทำอะไรกับคุณในอนาคตเขาคิดถึงความมั่นคง สองอย่างสองหัวข้อใหญ่ๆที่สื่อสารไปเมื่อสักครู่ก็คือ ความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินของชีวิตคู่แล้วก็ตัวเขาเองเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณด้วยสิ่งของที่มีมูลค่านะคะนะคะแต่ว่าคู่นี้ถ้าเรื่องของอนาคตเกี่ยวกับเงินหรือว่าเกี่ยวกับอะไรบางทียังเป็นความลับซึ่งกันและกันอยู่ค่ะตำแหน่งที่สองค่ะนะคะตำแหน่งที่สามเนาะเขาจะคิดจะทำอะไรกับคุณในอนาคตก็คือ สำหรับคนโสดนะคะอาจจะมีการเซอร์ไพรส์จัดงานวันเกิดหรือว่าจัดงานครบรอบการคบหาหรือว่าโสดอยู่หรือเป็นแค่คนคุยนะคะก็อาจจะจัด ขอความรักนะคะหรือว่าเป็นคบกันอยู่แล้วก็อาจจะจัดงานที่เกี่ยวกับการแบบคุกเข่าขอแต่งงานก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะหรือว่าแต่งงานกันไปแล้วก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์จัดงาน birthday ให้กับคุณแล้วแต่นะคะชีวิตของเขาอะเวลาถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าสิ่งที่จะทำกับคุณในอนาคตมักจะเป็นเรื่องที่เป็นความลับแล้วก็มักจะเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์นะคะถ้าถามว่า เขาจะทำอะไรกับคุณในอนาคตตำแหน่งสี่นั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาประมวลผลออกมาก็คือความรู้สึกที่ดี ความรัก ความคาดหวัง ความผูกพัน ความตั้งใจนะคะ ดังนั้นเวลาที่เขาจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองชีวิต หรือการเซอร์ไพรส์คุณ เขามักจะเก็บเป็นความลับ เพราะเขารู้ว่าบางครั้งคุณน่ะขี้กังวล อืม นะคะ คุณเป็นคนขี้กังวล แต่เขาเป็นคนที่ชอบริเริ่ม ชอบลอง ชอบเสี่ยง ชอบทำอะไร แบบเนี้ย แล้วเขาก็ไม่อยากปรึกษาคุณ เพราะว่าจะถูกห้ามบ้างแหละ ถูกยับยั้งบ้างแหละ ดังนั้นสมมุติว่าเขาอยากจะซื้อบ้าน บางทีเขาเซอร์ไพรส์ด้วย พาคุณเอาผ้าปิดตาคุณไปเดิน อ้าว เปิดรั้วมา นี่เธอซื้อบ้านให้ฉันเหรอ อารมณ์ประมาณนี้ เปิดบ้านออกมาเจอรถจอดอยู่หน้าบ้าน เอารถใคร เอารถฉันเหรอ อารมณ์ประมาณนี้ โอ้ กำลังนอนอยู่ อะไรอะ อยู่ใต้หมอนหยิบว่าเป็นกล่องแหวนแบบนี้คือสายสะพายก็มีเกิดขึ้นด้วย แต่มักจะเก็บเป็นความลับนะคะ อืม แต่ถ้าคุยกันบางเรื่องมันจะดีนะ เพราะว่าความรักบางอย่างเนี่ย ขอดูหน่อย ความรักบาง บางอย่างเนี่ย มันมักจะมาจากความโลเลหรือการลองเลือกสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่คิดเขาคิดว่าดี บางครั้งถ้าเขาตัดสินใจพลาดเนี่ย เขาก็จะเจ็บใจตัวเองมากๆอะนะคะ แต่สิ่งหนึ่งถ้าเขาตัดสินใจพลาด แต่ให้รู้ไว้ว่าเขาทำเพื่อคุณด้วยนะ คุณจะต้องให้กำลังใจไม่ใช่การทับถมนะคะ สำหรับความรักของคุณนะ ต่อมาค่ะ รักเรามีเกณฑ์สมหวังไหม ตอนนี้ใครอยู่ในเกณฑ์สถานะคนคุยนะคะ เดี๋ยวดูสถานะคนคุยก่อนนะ คนที่อยู่ในเกณฑ์สถานะคนคุย รักของคุณมีเกณฑ์สมหวังไหม ถ้าอยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ยังคงมีความลับต่อกันอยู่บ้าง ยังมีความเป็นตัวตนอยู่บ้างนะคะ แต่ในตำแหน่งของสองใบมีเกณฑ์พัฒนาค่ะ มีเกณฑ์เปิดใจกันมากขึ้น มีเกณฑ์สื่อสารกันมากขึ้น มีเกณฑ์พูดคุยกันมากขึ้น ดังนั้นสองใบนี้ในตำแหน่งของสถานะการคุย จะมีเกณฑ์เปิดใจกันมากขึ้นค่ะ ไปต่อค่ะ รักของเรามีเกณฑ์สมหวังไว้ สมหวังไหมในตำแหน่งที่เป็นคู่รักกันแล้วนะคะ ขอดูหน่อยในตำแหน่งที่เป็นคู่รักกันแล้ว อาจจะมีเรื่องของระยะทาง มีเรื่องของเวลา มีเรื่องของหน้าที่การงาน มีเรื่องของความพร้อมนะคะ ซึ่ง ต้องรอเวลา แต่เขาสัญญา คำว่าคิดถึงหรือคำมั่นสัญญา เขาจะรักษาสัญญา ดังนั้นคนที่เป็นคู่รักกันแล้ว อาจจะรอวันวิวาห์ รอการไปสู่ขอ รอความพร้อม รอให้เขาเรียนจบ รอให้เขาทำงานเสร็จ รอให้เขาเดินทางกลับมาประเทศไทยหรืออะไรก็ตาม สิ่งนั้นเป็นเกณฑ์ของความจริง นั่นหมายความว่าคำมั่นสัญญาใดๆก็ตามจะถูก เขาเรียกว่าถูกเกิดขึ้น และจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น ก็จะเป็นเกณฑ์สมหวัง ตอนนี้อาจจะอยู่ห่างกันบ้าง มีอุปสรรคบ้าง แต่ในอนาคตจะมีเกณฑ์สมหวังค่ะ เราไปเปิดในตำแหน่ง ของครอบครัวกันบ้าง ความราบรื่นของครอบครัว แหม วันนี้เปิดให้ครอบคลุมเลย ใครสถานะคนคุยอยู่ดูคลิปนี้ เดี๋ยวเปิดใจกันมากขึ้น ใครที่เป็นคู่รักเปิดใจกันแล้ว เรียนรู้กันแล้ว รอเวลาเท่านั้นเอง ความฝันเป็นจริง ความรักเป็นจริงแน่นอน เขายังรักษาสัญญา ทีนี้ มาเกณฑ์คู่รักกันบ้างนะ เกณฑ์คู่รักคู่แต่งงานนะคะ แหม คู่รักคู่แต่งงานไม่แปลกค่ะที่เราจะต้องมีปัญหาบ้าง อุปสรรคบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ในอนาคต เราก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อที่สร้างให้อนาคตมี มีครอบครัวมากขึ้น บางทีคุณเป็นครอบครัวกันอยู่ เขาก็อยากจะมีน้องนะ มีลูก หรือคุณเป็นครอบครัวกันอยู่ เขาก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับครอบครัว ดังนั้นครอบครัวเห็นไหมว่าตำแหน่งของความเป็นครอบครัวเนี่ยมันยังมีการปะทะกันบ้าง การไม่สบายใจกันบ้าง ความหุนหันพลันแล่น ความใจร้อน แต่สุดท้ายก็เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าคุณยังไม่มีลูก เขาก็ปรารถนาที่จะคุยกับคุณเรื่องการตั้งครรภ์ การมีบุตร หรือ ถ้าคุณมีครอบครัวนะคะ อ่า มี มีครอบครัวแต่งงานกันเรียบร้อย เขาก็อยากจะขยับขยายบ้าน หรือว่าอยากจะขยับขยายเชิงธุรกิจอะไรเกิดขึ้น หรืออยากจะทำอะไรเพิ่มขึ้น ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูภาพรวมนะคะ เพราะความเป็นครอบครัวมันไม่ได้มีแค่เราสองคน มันจะมีบริบทรอบด้านแล้ว มีสิ่งแวดล้อมรอบด้าน มีคนของฝั่ง ฝั่งแฟนคุณ ครอบครัวแฟน ครอบครัวเราอะไรแบบนี้ไปหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ค่อนข้างเด่นในการตั้งครรภ์นะคะ ก็อยากมีน้องเพิ่มนะ มีลูกคนแรกก็อยากมีลูกคนที่สอง อารมณ์ประมาณนี้ นะ แรนดอมนี้เป็นแรนดอมที่ไม่มีวันหมดอายุค่ะ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามาให้ถือว่าคำตอบของเวลานี้เป็นเรื่องราวในเวลาปัจจุบันของคุณนะคะ เออ ใครผ่านไปแล้วสิบปีคุณเพิ่งมาเจอแสดงว่าเพิ่งเป็นเวลาของคุณนะ ก็ฟังเอาไว้ได้เลย ลองดูค่ะ เผื่อมีอะไรเป็นแง่คิดของเรา ไม่มากก็น้อยนะคะ อาจจะมีบ้างก็ได้นะ ทีนี้ทำไมโชคชะตาจึงนำพาให้คุณมาเจอ เพราะว่ากำลังจะบอกว่าความรักของคุณมันกำลังงอกเงยการที่คุณเข้าใจเขาในวันนี้ ต่อไปมันจะกลายเป็นการเข้าใจและความรักที่มหาศาล การที่คุณทำดีต่อกันวันนี้ ในอนาคตมันจะผลิดอกออกผลออกมาเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ เป็นการวางรากฐานของความสุขที่ดีในอนาคตนะคะ ดังนั้นในความเป็นความรักความสัมพันธ์ของคุณคือการทำทุกวันให้มีความสุขเพื่อให้อนาคตเราไปต่อกันเรื่อยๆ งอกงามขึ้น มีรักที่สดใสขึ้น ไม่น่าเบื่อหน่าย มีอะไรตื่นเต้นหวือหวาตลอดเวลา อ่ะ โชคชะตาใบที่สองค่ะ ใบที่เนาะ ใบที่สองเนาะ เขาเรียกว่า อ่า ความรักต่อให้เป็นความรักจะอยู่ในช่วงโปอยู่ในช่วงพูดคุยหรืออยู่ในช่วงของครอบครัว สุดท้ายคนที่เจอคลิปนี้อยากให้รู้ว่าความรักอ่ะทุกความรักหรือทุกเรื่องราวทุกความสัมพันธ์มักจะมีปริศนาเสมอ และไอ้ปริศนานี้แหละมันก็คือตัวอุปสรรคความไม่บอกกันอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะบอกคุณว่า สุขทุกเส้นทางของความรักอ่ะมันมักจะมีเรื่องราวที่เป็นความลับต่อให้เรารักกันแค่ไหนมันก็ยังมีความลับค่ะอืม และใบสุดท้ายแต่ความลับอ่ะมันก็ยังเป็นความลับที่ส่งผลให้ครอบครัวหรือความสัมพันธ์หรือคู่รักหรือว่าตำแหน่งการพูดคุยสถานะการคุยยังดำเนินต่อไปอย่างสมบูรณ์นะคะบอกแล้วทุกคนมี คนสองคนมาอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีความลับบ้างแหละซุกเงินเมียบ้างแหละเอออ่ะเมียแอบช้อปปิ้งหลบกล่องพัสดุผัวบ้างแหละเออต้องพูดแบบนี้นะแบบผัวผัวเมียเมียแล้วยิ่งเข้าใจใช่ไหมคะมันก็ต้องมีบ้างเอาซื้อเสื้ออีกแล้วเหรอเอาซื้อรองเท้าคือทุกความสัมพันธ์จะมีความลับเสมอลูกก็มีความรักกับพ่อแม่นะความลับนะเออทุกความสัมพันธ์มีความลับเสมอแต่ให้รู้ไว้ว่าเส้นทางความรักของคุณยังสมบูรณ์อยู่ก็ เบาๆได้ปล่อยใจไหลได้ยอมได้ยอมเปรียบเสมือนคำว่าคิดถึงบรรทัดแรกที่คุณพูดถึงการรู้สึกงอนแฟนไม่พูดเลยเขาบอกว่าเออไม่พูดก็อย่าไปคิดมากบางทีคนมันลืมกันบ้างนะหลับหูหลับตาบ้างอย่างงอนทุกเรื่องบางที แฟนทำงานยุ่งบอกไม่บอกเอ่อไม่บอกคิดถึงแสดงว่าแฟนมีคนอื่นโอ้ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะเออคุณมีความลับอะไรกับฉันคุณดูเปลี่ยนไปนะเอออ่ะค่อยๆคุยกันดีๆนะคะดังนั้นนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความลับคุณก็ยังมีความลับกับแฟนคุณเลยดังนั้นถ้าถ้าเป็นความลับที่ไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรมากมายเราอย่ากังวลใจอย่าอย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาเปลี่ยนไปอย่าเพิ่งงอนในสิ่งที่มัน ที่มันดูไร้สาระนะคะอย่างงี่เง่าในกับสิ่งที่มันเป็นความลับที่มันดูแบบเด็กๆนะเออบางคนแฟนชอบโมเดลนะซื้ออีกแล้วโมเดลก็แพงแพงนะโอ้ตัวภรรยาก็โมโหโมโหโมโหอย่าไปโมโหเขาเลยทุกคนมีความฝันจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่มาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกทุกคนผ่านวัยเด็กที่มีความฝันมีความอยากได้ในวัยที่เราไม่มีตังค์ซื้อในวัยที่เราไม่พร้อมแต่พอโตขึ้นแล้วเขาอยากจะซื้อเขาอยากจะพร้อมต้องให้เขานะคะเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคนเป็นภรรยาบอกเหมือนมีลูกสองคนนะสามีเป็นลูกคนที่หนึ่งนะเออลูกจริงลูกของเราเป็นลูกคนที่สองอารมณ์ประมาณนั้นแล้วอย่าลืมว่าตัวคุณก็ยังอยากได้ในสิ่งที่อยากได้เลยอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเมื่อ เมื่อความรักดำเนินไปได้ไพ่กองนี้บอกว่าคำว่าคิดถึงของเขาพูดและรู้สึกออกมาจากใจเสมอค่ะฝากไว้เท่านี้ใครเอ็นดูผู้ทำนายเนาะแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานแชร์คลิปนี้เป็นค่าบุญครูไพ่นะคะปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนได้รับความรักนะคะและได้เข้าใจคำว่าคิดถึงของกันและกันอย่างซาบซึ้งนะคะหรืออยากจะสนับสนุนด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็นรูปหัวใจตัว เอส หรือปุ่มขอบคุณที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นใต้คลิปนี้ใต้คลิปนี้ที่ที่เป็นรูปหัวใจตัว เอส นะคะคนทั่วโลกกดปุ่มใบนี้ได้ค่ะสนับสนุนช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ